ถนนเส้นปลายแปงครับ ถนนเส้นปลายแปง เดี๋ยวไหว้พระธาตุชัยมงคลกันนะครับ อ่า let's go let's go go now go now uh, for the Buddha Buddha yeah we go we go พระธาตุชัยมงคล for the life for the best life in ปลายแปงนะครับปลายแปง go now ทางก็ ชันระดับ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถนนก็ประมาณนี้นะ ถนนก็เป็นเรียวเลยฮะ เรียว ก็ไปดูกันเนาะ พระธาตุชัยมงคลเนาะ ก็อยู่ บ้านสบสา ตำบลเมืองแปง อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ ถนนก็ประมาณนี้นะ เห็นไหมฮะ ดูเห็นไหม ถนนนะดูนะ ผมว่ามันเลี้ยวมากเลยนะ เลี้ยว อ่ะ ดูบรรยากาศ บนวัด วัดนี้ไม่มีพระภิกษุสงฆ์จำพรรษาแล้วนะครับ ก็ ขึ้นมาด้วยความศรัทธา ก็เดินเดินเดินลูกเดียวนะ เดินก็เอารถก็รถขึ้นได้ครับวิบากก็ขึ้นได้ มอเตอร์ไซค์มีเกียร์ก็ขึ้นได้ นั่นนั่นเห็นไหม พระธาตุชัยมงคลครับ บ้านสบสาอำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ ก็ มาไหว้พระก่อนนะ ก่อนจะไป อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อนเนาะ โอ้ ขอบุญบารมีนะ ส่งให้ครอบครัว คนที่ข้ารัก และคนที่ข้าเกลียด แผ่เมตตา ให้คนที่ข้ารัก และข้าเกลียด ทำ สาธุคุณ สาธุบุญวาสนา นะฮะพระธาตุชัยมงคลนะ ต่อตั้งแต่งานอยู่บนเขานะบ้านสบสา ปลายแปลงนะปลายแปลง โอ้ สุดยอดเลยฮะ โอ้ โอ้ เรียวมาก โอเค ขอให้มีความสุขทุกท่านครับ ครับสวัสดีครับ